บางคำถึงแม้ว่าจะเป็นพยัญชนะอยู่ด้านหน้า O ก็เติม s ได้เลย อีตรงนี้แหละ เขาจะเอามาเล่น เออ เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆ สังเกตดีๆ ถามว่าถ้าฝรั่ง ไม่อ่านไวยากรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ นึกออกไหมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือหลักภาษา คุณเข้าใจป่ะ มันก็ต้องอ่านนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะต้องท่องจำท่องจำแล้วนำไปสอบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกมันต้องสังเกตและนำไปใช้ get นะครับ get นะอ่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ piano pianos เติม s ได้เลย memo memos บันทึกข้อความนะครับ solo solos บรรเลงเพลงเดี่ยวนะ solo อ่ะเออต่อไป photo photos รูปถ่ายก็คือเติม s ได้เลย ถึงแม้ว่าด้านหน้าจะเป็นพยัญชนะก็ตามย้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อนี้สำคัญไหมใช่สำคัญ